มือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวทำทะลำทำทำ ทำทะลำทำทำแถวตรง ทำความเคารพ ตะเบะ แหน่น่ารักอะเนี่ย นั่นนะนั่นนะ
ช่วยมาก
มือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวทัดทะลัดทะลัด ทัดทะลัดทะลัดแถวตรง ทำความเคารพ ตะเบะ <laughs> น่ารัก น่ารักเนี่ย